ทำให้ดีที่สุด พ่อแม่เราหาเงินมาให้พวกเราเรียน แต่ละบาทเนี่ยมัน ลำบากนัก กว่าจะได้เงินมา บางท่านก็ได้เงินเดือนมาต้องเจียดมาให้ลูก ซื้อ iPad ซื้อโทรศัพท์ ถ้าลูกไม่มีก็อายเขา ฝากคุณครูครูบาอาจารย์นะครับ ลูกหลานที่ ที่ไม่ค่อยมีเงินเรียนหนังสือ ฝากดูโครงการดูแลน้องๆเหล่านี้ด้วย จนก็จนจริงๆ นะครับ ผมสมัยเป็นเด็กห่อข้าวไปนี่ไข่ฟองหนึ่งก็เท่แล้ว เพื่อนผมมันหนักกว่านั้นอีก ห่อข้าวกับส้มผัก ผักดอง นะครับเราต้องไปนั่งรวมกันกินถึงจะครบอาหารห้าหมู่ คนละคำครบอาหารห้าหมู่กินคนเดียวไม่ครบห้าหมู่นะต้องมารวมกัน นะครับฝากดูลูกหลานที่เขา ไม่มีตังค์ ไม่มีเงิน ขอให้มีโครงการเหล่านี้ช่วยช่วยด้วยนะครับ